ยังมองยังลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนยมมหยุดเวลาให้เดินชาขนาดแค่แล่ได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซอนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินเพราแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง โอบ้านเธออยู่ที่ดใดบอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทำไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทำไมฉันเกินจังหากว่ามองนั่นไปกว่าน,นี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอหัวใจมันยากจนเกินจะละเลย เธอจะปากได้ไหมหัวใจ้องน้อยเปอร์เซ็นเต็มร้อยมีอยากทำได้แค่แอบชอบเธอเลยหัวใจของฉันนะมันก็ว่า จะเป็นคนดูแลเธอไม่มีเลกวันที่ทำเธอเสียยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมอนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดจะแลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซอนปากลงกลางใจฉันนะ่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหว นัน้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกแต่ใคก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงโอโอ้หัวใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัวแต่ครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัวก็อ,อยากจะบอกว่าชอบแต่ตัวฉันเองก็ยังกลัว ฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วถ้าแฟนไม่มีก็บอกมันหน่อยก็ได้นะหัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะฟูมฝากสีห้องของหัวใจจะมีแค่อยู่รู้ไหมคะถ้าเป็นไปอย่างที่คิดค <ง S 2> ก็ลงเ,เธอไปไ<ว>แล้วต้องไงทำไงฉันทนตัวไม่ได เเธอมาคียงข้าาวมเป็น,นัน,น,นงมอง,มองยังลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ซ้อมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดจะเลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหว ฉันน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นโลกแต่ไพก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงย<อ>ิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตา<อ>แค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกิน้า<อ>เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาข<อ>นาดจะแลได้่แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทน นรกเกนพราะแม่อยากได้เป็นโลกสะพ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควบแกนเธอต้องทำยังไงโอ